เจ้านายโทรมาว่ะไอ้เหี้ย
หยิบขึ้น
เออสวัสดีเป็นฉันอีกครั้งอะนะคุณอาจจะได้รับสินค้าคืนนี้อะแต่อย่าเปิดกล่องถ้าเกิดปัญหาหรือความวุ่นวายที่สำนักงานใหญ่แล้วก็ให้ติดหาฉัน
เฮ้ยเขาเขาบอกว่าอย่าเปิดกล่อง แสดงว่ามีอะไร
เฮ้ยลูกค้ามาแล้ว
รับอะไรดีครับ วานิลา ช็อกโกแลต ขอบคุณครับ ได้สี่บาทว่ะ
เฮ้ยอ๋อนี่น่าจะเป็นยอดรวมของวันนี้ว่ะ
เงินดี ใช่ใช่
<giggles>
เฮ้ย อันนี้อะไรเนี่ย
<giggles>
อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้อะไรเนี่ย ไฟประกาศจับเหรอวะ
เฮ้ยมาแล้วลูกค้า
เฮ้ย
สวัสดีครับเชิญครับอะไรอ่ะขอบคุณมากขอให้โชคดีโชคดีเช่นกันครับผมทำงานเสร็จลองกินบ้างไหมเพื่อน
ขอบคุณครับ อ่าน่าจะอร่อยอ่ะ ผสมทุกรส ตื่นมาพรุ่งนี้ท้องเสีย
<giggles> มันไม่ออกมาเป็นลูกแต่มันออกมาเป็นน้ำ
<laughs>
<giggles>
หลุดจัดต้อมเขาบอกว่าไปที่ห้องแช่แข็ง
อะไรเขาจะจับเราแช่เหรอแบบอุ้ยเจอแล้ว
อุ้ยปิดอ้าวอ้าวอะไรวะเนี่ย
อุ้ยอุ้ยโจรบุกโจรบุก
เฮ้ย เสียงไอ้เนี่ย
อุ้ยเสียงใครกรี๊ด อุ้ยแอร์จากแอร์หรือเปล่าเนี่ยผีหลอกไอ้เหี้ย
เฮ้ยมีคนเคาะ
อุ้ยอุ้ย
มีคนเคาะประตูครับ เฮ้ย อะไรเนี่ย
<chuckles> อุ้ยประตูเปิดให้ไอ้เหี้ยอุ้ย
เฮ้ย อาจมีพลังงานบางอย่าง
เราเราขายจนขาดทุนเพราะอะไรถ้าถ้าถ้าเราหยิบมาใช่ไหมเราก็หยิบมาผิดเราทิ้งแม่งเลย
ทิ้ง
<giggles> ลาก่อนฮะคุณลูกค้าอ๋อแล้วก็อย่าลืมใส่แว่นให้ตรงกับลูกตาด้วยฮะลูกค้ามันเบี้ยว
<laughs> โอ้ยการจ่ายกี่บาท จ่ายสองบาทตีอ่ะ
เอ้า ไม่ให้เอ้ามันเขียนมันบอกว่าไม่
เอาเดินหนีเลย
มันบอกว่าไม่อ่ะ
เรียบร้อยโดนบิด
<giggles> อุ๊ย
เฮ้ย อะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย ปิดประตูดิ
<giggles> ไม่วิ่งเหรอ
ไอ้โง่
<giggles>
เฮ้ยเขาบอกเขาบอกซ่อมกล่องไฟในซอยไปไปดิไปไปดิ
ซอยไหนวะซอยร้านป้าโอ๋เหรอ
ซอยเออนั่นแหละไอใช่ ด้านซ้าย
ด้านซ้ายอ๋ออุ๊ยจืย
อุ้ยไฟกระพริบ
หนึ่งนับนับหนึ่งสองสามเดินไปด้วยกันนะเว้ย
ไปดิไปไปดิ หนึ่ง
หนึ่งสอง
สอง ไป
สาม
ไอ้เหี้ยไปไหนอ่ะ
<giggles> โอเคโอเค
ไปดิไปดิ
<giggles> <laughs>
กลัว jump scare จัดตอนเนี้ย อุ้ยหน้ากากอะไรอ่ะ ซ่อมดิซ่อมดิ
โอเคซ่อมกึกกัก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 มันไม่มีอะไรแปลกหรอกกูว่ามันแค่ไฟเสียเฉย
สวย
ๆเออ
อุ้ยกลับมาเป็นปกติละ
เชี่ยจะเหลือแค่พนักงานไม่ปกติใช่ไหมเพื่อน อุ้ยไข่
ปิดตา เอ้ยหน้าไม่มีหน้าอันนี้ใครเนี่ย
สด
สวัสดีฉันได้รับสินค้าไหมคุณอ้าวเขาบอกห้ามเปิด
โอ้ อย่าเปิดกล่อง
ไม่อันนี้ไม่มีหน้าด้วยนี่ Slender Man ป่ะเนี่ย ที่ลูกค้าสั่งมันไม่มีไอติมมาอ่ะ
เฮ้ย คุณจี
เอ้ย
<laughs> คุณจี
เอ้ย นี่ฮาว
<laughs> คุณจีนี่คุณจีว่าไงเนี่ย
นี่ฮาว การโทรมา
ฉันดีใจที่คุณหยิบมานะคุณต้องฟังอ่ะคือว่าในคืนนี้อะคุณจะทำอะไรก็แกล้งว่า ไม่เห็นนะนะ ฉันต้องไปละบ๊ายบาย
เขามาบอกเราแค่นี้ว่ะ
ใช่
ไม่รสชาติรถยนต์
ขอบคุณมาก <laughs>
<laughs>
อะไรอ่ะไม่สนใจเธออย่าให้น้ำแข็งแก่เธอ
ชิบหายแล้วมีการดึกคืนที่สองผู้จัดการมอบหมายวะ
น้ำแข็งเหรอเราก็ไม่มีน้ำแข็งนะ
ไม่ เอ้ยเอาหมาไอ้เหี้ยหมามาสั่งไอติมหมากินไอติมได้
อ๋อ เขาน่าจะบอกว่าห้ามให้ไอติมแก่เธอ
อ้าวแล้วเราให้ไปแล้ว
น่าจะไม่ใช่คนนี้อ่ะน่าจะเป็นคนแปลกๆหรือเปล่า ลูกค้าครับ ลูกค้า เป็นลูกค้าสนใจผมหน่อยครับ ลูกค้าครับ เฮ้ย เอ้ยเอ้ยเขายกคิวให้กูเฮีย แจกเลยผมให้ฟรี
โอ้ยตัวตลก
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ยอีดอีดอีด
อีอีอี
โอ้ my god อีด ฉันจะซื้อไอติมพร้อมเสียงกรีดและความเจ็บปวดเอ้ยอันนี้บ้านที่เราห้ามอ่ะ เสียงร้องความเจ็บปวดชิบหายแล้วคืออะไรวะ เขาบอกว่าไม่สงไม่ต้องสนใจเธออย่าให้น้ำแข็งแก่เธอ ก็คืออย่าสนใจมัน
อ๋อ อุ้ยอุ้ยร้านร้านไม่มีคนเลยเพื่อน
เสียงร้องกับความเจ็บปวดเอามึงไปไหนวะ
กูให้แค่
ชิบหายแล้วมึงอะไรเนี่ย
กูให้แค่เคฟไงเพื่อนมันบอกว่าห้ามให้ไอติมกูก็ให้แค่เคฟ
ชิบหายแล้ว
<laughs> อุ้ยจริงแล้วมันเป็นกฎอย่างเงี้ยเออเจอเอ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 อเจอเอ้ย
เฮ้ยไอ้นี่อะไรเนี่ย
เอ้ยเอ้ยอะไรเนี่ยเอ้ย
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมึงไปยืนดิมึงไปยืนข้างนี้ เฮ้ยแต่ตัวเล็กกว่าว่ะ
เออกูไอ้นี่กูปรับตัวเล็กไง
อะไรวะน่ะ
โหลครับอันนี้ต้องการโอ้โหสามอันเหมือนกันว่ะ
รายต่อวันนี่รวยเลยเลยนะเนี่ย
ใช่แบ่งกันกูเอาร้อยยี่สิบห้ามึงเอาห้า
ฮะ เฮ้ย คานใจ คุย
เฮ้ยโอ้ยตัวโคตรสูงอะไรวะเนี่ย
อุ้ย อุ้ย
คืออะไรวะ วานิลาตัวโคตรสูง
เฮ้ย กูคงต้องทำอ่ะ
กูแอบอ่ะ เหี้ยนึกว่าผี
อ่ะให้แค่เคฟแล้วกันนะ
โอ้ย มา
มาคุณผู้ชมเรามาใหม่แล้วก็โคตรแหลกด้วยรู้สึกเหมือนจะมีอะไรสักอย่างจริงไหม
มะนาวหมด
ไอติมหมดจานดีกว่าการที่หมดใจ
เริ่มหลอนอะไรเหี้ยประตูมึงดูประตูด้วยนะเว้ย มึงดูอยู่อะไรเนี่ย
<laughs>
ไปหยิบโทรศัพท์
เจ้านายก็ พูดมาว่ะ
Hey, I need help. Please.
เฮ้ย
I'm down the
เสียงแปลกๆ
ฮะ
alley next to your ice cream shop.
เสียงผู้หญิง อ่าฉันต้องการความช่วยเหลือ
เหมือนอยู่ใกล้ทางอะ
ฮะ พูดเร็วมาก อ่านซะไม่ทันเลย โอ้โห
ชิบหายแล้วเบ มึงเข้าไปแล้วกัน
อืม เออเดินตามหลังกูมาแล้วกัน
ไปดิไปดิ เฮ้ยระวังกำแพงตรงซ้ายนะ เราเราล็อกขวาดีกว่าว่ะ ไฟกระพริบจัด ไปดิเดินนี่
อะไรมีเขามีคนอยู่ด้วยอ่ะ
สินดูอยู่ไม่ต้องกลัว อ้าย อะไรอ่ะวิ่งกลับเอ้ยอืออือ
ไอ้เหี้ยไอ้สี
อือ
ไอ้สี
อือ อี ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ไอ้
ไอ้สินโดนผีวิ่งไล่กูรอดได้ไงวะ
โอ้โหอะไรเนี่ย แม่ โอ้โห
นี่ฮะ อ่ากลับบ้านให้ปลอดภัยฮะระวังโดนผู้หญิงโรคจิตวิ่งไล่ตามเหมือนพวกผมนะฮะ
ใช่ระวังโดนผู้หญิงหลอก
นาวโซคูณสองอีก
หรือว่าไอ้นี่หรือว่าเขาโดนหลอกแล้วเราต้องอยู่ร้านนี้ตลอดเราจะเป็นตัวตัวแทนหรือเปล่า
ตัวตายตัวแทนน่ะเหรอ
ใช่
อุ้ย
เสียงอะไรวะเนี่ยโอ้โห
มาจากห้องน้ำอ่ะ มาจากห้องน้ำอ่ะ
ไป ไปดิไปดิไปดิไอ้เหี้ยแล้วห้องน้ำปิดเอาชิบหายแล้วเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยไปเปิดประตูเปิดประตูเฮ้ยไอ้เหี้ย
เสียงเด็กร้อง อะไรวะโดนอะไรวะ
เฮ้ยมันไปผู้หญิงอยู่ไอ้เหี้ยผู้หญิงอยู่เปิดไอ้เหี้ยช่วยกูด้วย
ไอ้เหี้ยแล้วกูกูกูอยู่ห้องเก็บของ
ช่วยกูด้วยไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยอ้าว
รอดป่ะรอด
กูรอด
ไอ้เหี้ยเสียงกรี๊ด
<giggles>
เข้าไปกูมีเน่าแน่นอน
<giggles> โดนโดนล็อกประตูแบบเข้าไปแล้วโดนล็อกประตูในห้องน้ำอ่ะ <giggles> เก็บสบู่สิเพื่อน
เออ
<giggles>
<laughs>
<giggles>
แต่นี้ไม่ใช่ระบูแม่งจะเอาชีวิตเราเลยอะ
<giggles>
โอ้ยตำรวจเฮ้ยตำรวจมาช่วยหน่อย
เฮ้ยตำรวจโอ้ยสัตว์มาสั่งไอติม
ตำรวจช่วยหน่อยตำรวจช่วยผมหน่อยมันมีผู้หญิงตามล่า
เฮ้ย เจ็บป่ะเดี๋ยวเขาเขาเขาอาจจะคิดว่าเราทะเลาะกับเมียแล้วก็ได้นะเว้ย <giggles> แบบ
โอ้ตำรวจไม่เชื่อเราอ่ะโอ้ตำรวจ
<giggles>
ตำรวจอย่าไป
ตำ <giggles> ไปแล้ว
ตำรวจ
ไปแล้ว
อู้
เอ้
ตำรวจโง่
ย <giggles>
เน่าจัด
<giggles>
ชิปโอ้ยกลับบ้าน
กลับบ้าน กลับบ้าน
ตอนนี้คืนเท่าไหร่ละ
<coughs>